วันนี้นะคะพีชจะไปกินโอมากาเสะที่แพงที่สุดในชีวิตนะคะ นั่นก็คือคอร์สจักรพรรดิ
เอ่อนั่นขวดน้ำหอมหรือว่า
ราคาหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบวกบวก
ที่ฉีดแอลกอฮอล์คะดูฮารูฮาราซะเหลือเกิน
ที่ Meruto Omakase จ้ะซึ่งตอนนี้นะคะเชฟกำลังอธิบายเรื่องส้มยูสุที่เชฟขายมามากกว่า หก ปี ส้มยูสุที่นี่นะคะคั้นสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ผสมเนื้อส้มลงไปด้วย แล้วก็ผสมความหวานนิดหน่อยทำให้ดื่มง่าย หอม อร่อย สมราคา
ครับแล้วก็ที่พิเศษคือเราใส่ทั้งเนื้อ แล้วก็ใส่ทั้งผิวยูซุเข้าไปเยอะมาก
เปิดเมนูมาเมนูแรกก็ว้าวกันเลยค่ะ นั่นก็คืออุนิ ใครที่ชอบไข่หอยเม่นหรืออุนิอย่างพีชนะคะ เมนูนี้ห้ามพลาดเลยทีเดียวเพราะเชฟบอกว่าใครที่ไม่เคยลองอูนิหรือไปทานอูนิที่ไหนมาแล้วรู้สึกว่าไม่ประทับใจ เจออูนิของทางร้านเข้าไปนะคะบอกเลยว่า ขออีกได้ไหม แล้วเราก็ ชิมมันเลยค่ะ อืม โอ้ my god ดูใส่ตาซะก่อนแสงออกตาแล้ว อร่อย และเมนูที่สองนะคะ เป็นเมนูที่ดิฉันอยากให้เชฟขายแยกมากๆนะคะ เพราะว่ามันอร่อยมากนั่นก็คือไข่ตุ๋น lobster ค่ะ เขาเอา lobster ไปเคี่ยวนะคะ เป็นน้ำซุปแล้วก็มาทำไข่ตุ๋นคือแบบ โอ้โห อร่อยมาก เอาจริงๆ บอกได้เลยว่ามันโคตรของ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 โคตรโคตรอร่อยเลยค่ะเชฟ อยากให้ทำอีกจริงๆ ถ้วยเดียวไม่พอถึงก็อยากซด มันต้องซด แล้วเกี่ยวกัดอะไรขนาดนั้นก่อน เมนูต่อไปนะคะจะเป็น lobster สดๆนะคะ ซึ่งเชฟจะเอามา grill กับไฟอ่อนๆ เพื่อให้มันสุกกำลังดีนะคะ ข้างในจะได้มีความ juicy กินคู่กับซอสที่เชฟทำนะคะ สัมผัสตัวซอสตัวนี้ได้ว่ามันมีอูนิอยู่ด้วยนะคะทำให้ตัวซอสเนี่ยดูละมุนนะ creamy นะคะ on top ด้วยคาเวียร์ทำให้มื้อนี้ดูหรูดูแพงเพิ่มไปอีก ยัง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 ไม่แพงพอนะคะ ถ้ายังไม่ได้แปะทองลงไปด้วยนะคะ ตัวทองตัวนี้นะคะ เป็นแบบ food grade ทานได้ ซึ่งราคาสูงมากนะคะ เป็นเกียรติจริงๆค่ะ เมื่อมาเสิร์ฟแล้วนะคะ สิ่งแรกต้องทำยังไงเอ่ย เมื่อมาโอมากาเสะถ่ายรูปจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนทานนะคะ นานๆทีจะได้กินแบบอะไรดีๆ แบบนี้นะคะ นี่เราวนซอสก่อน เชฟบอกให้วนซอสก่อนกินนะคะ เพื่ออรรถรสแล้วเป็นยังไง อืม อร่อย ถ้าเชฟไม่ได้มองหน้า เชฟไม่ได้อยู่ตรงนั้น บอกเลยว่าเลียจานแล้วจ้า คอร์สจักรพรรดินะคะ มีทั้งหมด สิบหก เมนูด้วยกันนะคะ มาที่เมนูต่อไปเลยจ้ะ เป็นเมนูก้าม lobster ซึ่งเขาทอดมาแบบพอดีนะคะ กัดเข้าไปแล้วแบบฉ่ำมาก เนื้อจุยซี่น้ำแตกเวอร์นะคะ หูแบบเนื้อมันหวานจริงๆอ่ะ ทีเนี้ยเชฟก็เลยบอกว่าให้ลองบีบมะนาวลงไปดูนะคะ มันจะได้อีก texture หนึ่งซึ่งอร่อยไม่แพ้กันเลย
นะครับผมไป กินกินล็อบสเตอร์ครับ
พักความจุยซี่แล้วดื่มน้ำยูสุก่อนที่จะไปเมนูต่อไปเลยจ้า เมนูนี้นะคะก็มีความพรีเมียมอีกเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือใช้ไข่ปลาเทราส์นะคะ สีทองหายากนะคะ top ด้วยคาเวียร์นะคะ ซึ่งเมนูนี้นะคะเชฟจะแนะนำให้กินทั้งคำนะคะ เพราะว่ามันจะได้ texture ที่อร่อยความนัวของไข่ปลานะคะ เข้ากันดีแบบสุดๆเมนูนี้นะคะเป็นหูฉลามญี่ปุ่นค่ะ เป็นหูฉลามที่เขาคัดมาอย่างดีนะคะ ตัวหูฉลามจะเป็นเส้นสวยงามนะคะ มีความกรุบกรุบหอมหอมนะคะ เชฟบอกว่าไม่ได้ปรุงเยอะเลยนะ แต่มันมีความเข้มข้นของปลานั่นเอง
เป็นชิ้นๆเลยครับอันนี้
ตอนแรกก็งงนะคะ นึกว่าเชฟเสิร์ฟอะไรมาเป็นเส้นๆนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า แต่จริงๆมันคือหูฉลามจ้า เพิ่งเคยเห็นแบบว่าเส้นๆแบบนี้อย่างชัดเจนก็วันนี้เนี่ยแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เมนูนี้น่าจะเป็นขาหมูนะคะ ที่เขาบ่มมานานถึง สี่ ปีด้วยกัน เชฟบอกว่าเจ้าอื่นอาจจะแบบ สอง ปี สาม ปี แต่อันนี้คือ สี่ ปีนะคะ มันจะมีความมะกอกมะกอกหน่อย แล้วก็รสชาติออกไปทางชีสเลยนะคะ
ช้อนนี้ต้องห้ามหายใจแรงนะคะ ต้องพูดเบาๆ เดี๋ยวหมูปลิว
ที่กำลังใส่ลงไปนี่คือลูกฟิกนะครับ หรือว่าลูกมะเดื่อฝรั่งนะครับ เป็นตัวที่จะช่วยตัดรสชาติเข้มข้นของ อิเบริโกนั้นนะครับที่ทานแล้ว
ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ กินเลยค่ะ อันนี้คือกินแบบเพียวๆก่อนนะ คือตอนกินเพียวๆเนี่ยรู้สึกว่า เอ้ย มันก็เนื้อหมูแหละ แต่ว่ามีความแบบละมุนหน่อย มีความแบบกลิ่นชัดเจนไม่เหมือนหมูทั่วไปนะคะ รอบนี้กินทั้งคำดูนะคะ โอ้โห อยากเบิ้ลมาก แต่สู้ราคาไม่ไหวจริงๆ <laughs> และเมนูนี้นะคะก็จะเป็นทูน่า top ด้วยทรัฟเฟิลพูนๆแบบนี้เลย ทุกคนรู้นะคะว่าดิฉันรักทรัฟเฟิลมาก คนรอบข้างจะรู้ว่าพี่ชอบทรัฟเฟิลมากๆนะคะ แล้วทรัฟเฟิลของที่นี่คือดีมาก อยากให้บอกให้เชฟอะขูดทรัฟเฟิลให้หมดเลยได้ไหม เข้าใจเลยอะคำว่าอร่อยแบบตะโกนมันเป็นยังไงอะ
อร่อยแบบตะโกน
และโอทาโร่ชิ้นนี้นะคะ พี่แบมเป็นคนตัดไว้นะคะ แล้วเชฟก็เอาไปอบกับเอาไปรมควันกับถ่านนะคะ บอกเลยนะว่าไม่ชอบโอโทโร่มาก่อน แต่พอเจอโอโทโร่ตัวนี้เข้าไปอ่ะ เฮ้ย เราต้องเปลี่ยนความคิดใหม่เลยนะ มันขึ้นอยู่กับคนทำจริงๆอ่ะ โอโทโร่ถ้าคนทำอร่อยคืออร่อย ถ้าคนทำไม่อร่อยก็คือเกลียดไปเลย แต่อันนี้คือเชฟขออีกชิ้น
อันนี้จะเป็นกุ้งที่อยู่ในอ่าวเมดิเตอร์เรเนียนเลยนะครับ แล้วก็อยู่ติดกับเกาะซิซิลีนะครับ รสชาติจะไม่เหมือนกุ้งหวานที่เคยทานมาเลยครับ ไม่เหมือนโบตัน ไม่เหมือนอามะ มันจะมีความเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเวลาเราปั้นเป็นซูชิเนี่ย เราจะใช้ข้าวซูชิไปผสมกับมันหัวกุ้ง แล้วก็ปั้นออกมา มันจะเหมือนกับได้ทานกุ้งเข้าไปทั้งตัวเลยครับ
หลังจากที่ฟังเชฟอธิบายเรื่องกุ้งเมื่อกี้นะคะ มันคือขั้นกว่าของกุ้งจริงๆอ่ะ มันคือกุ้งที่แบบ เฮ้ย เหมือนเราว่ายไปในทะเล แม่น้ำเมดิเตอร์เรเนียน เพื่อไปจับไอ้กุ้งนี่มา รสชาติคือฟินมากแม่ เป็นบุญปากอีกหนึ่งเมนูนะคะ and this is a หอยเป๋าฮื้อค่ะ แบบสดๆนะคะที่เชฟทำการแล่นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาหอยเป๋าฮื้อเนี่ยไปใส่ข้าวไปใส่ตับหอยนะคะ เวลากินก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ พอกินเข้าไปแล้วหนึ่งคำ ตาลุกวาวจ้ะแม่จ๋า
โอ้โห
ตอนแรกคิดไว้แล้วนะคะว่าไม่อิ่มแน่ๆแต่ที่ไหนได้นะคะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับคอร์สจักรพรรดินะคะ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวกบวกนะ สิบหก เมนู เฮ้ย สักครั้งหนึ่งในชีวิตอะต้องได้ลองของดีแบบนี้บ้างนะคะ บอกก่อนว่าที่ Meruto Omakase นะคะ ไม่ได้มีแค่คอร์สจักรพรรดิอย่างเดียวนะ คอร์สเริ่มต้นราคาน่ารักน่ารักเขาก็มี ซึ่งราคาน่ารักน่ารักที่ว่าเนี่ย ก็ได้กินอาหารพรีเมียมเหมือนกันนะคะ แต่เมนูเนี้ยที่พี่กำลังกินอยู่อ่ะ อูนิกับขนมปังปิ้งเนี่ย โคตรอร่อยเลยจริงๆ ตบท้ายกันด้วยของหวานนะคะ เป็นไอศกรีมยูสุที่ทางร้านทำเองนะคะ แล้วก็องุ่น Shine Muscat แสนอร่อยนะคะ ที่จะกินทั้งเปลือกก็ได้นะคะ หรือว่าจะกินแบบปอกเปลือกก็ได้ อันนี้เชฟแนะนำให้ลองทั้งสองแบบนะคะ เผื่อชอบแบบไหนมากกว่า ส่วนตัวคือชอบกินทั้งเปลือกนะคะ ได้ texture แบบกรุบกรุบกรอบกรอบ แล้วองุ่นคือหวานมาก ไอติมก็อร่อย ถ้าเป็นลูกสุลต่านก็คงมากินทุกวันนะบอกเลยที่ Meruto Omakase อะ <laughs> ทำไมถึงทำอาหารอร่อยขนาดนี้คะเชฟ สำหรับใครนะคะที่อยากลองโอมากาเสะนะคะ แนะนำเลยค่ะที่ Meruto Omakase เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้โพสต์นะจ๊ะ บอกเลยว่าต้องมา